ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกทุกคนด้วยนะครับวันที่สองที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สัมเรื่องส่วนตัวและประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าอองานชั่งนัก,กิจเนาะยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม,ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสะใดๆก็ตามที่มันจะทาให้มีเกิดการมีภาควิจารณ์ที่ทําให้ทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ย ไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดินมาได้แค่2วันเองนะครับวันนี้พร้อมจะพูดอะไรยังคะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนตอนนี้อ่านสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟเตอรตอนเป็นยังไงครับผมคุยกับพี่อแอฟอยู่ครับผมคืออยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาการเอกันเอ่อจริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีเออ่ซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออ ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนความแบบขยับความสัมพันธ์น่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒนาขึ้นน่ะถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนก่อนางคุณพ่อพี่ได้ไม่นานนะครับคือได้คุณหม่ว่าแบบมันเป็นคนจีบไม่เคยใช่ครับใช่ครับตอนตอนแรกๆเราหวั่นไหมพี่เริ่มเริ่มต้นจีบเขาอ่ะก็ก็คืออัศจรรย์ก็ก็หวันๆนิดหน่อยครับก็หวันๆนิดหน่อยแต่แต่เราก็ เ้วก็พยายามในในแบบของเราทุกคนท่องได้ารงานคนที่เราก็เป็นเด็กเพรว่าเราก็เป็นแบบก็คือแบบเรามีเซ็ตตรงไหนที่สุดไหมถ้าจีบไปเราเราจะแบบอ่ะไม่แฮวหรือไม่เงี้ยวมองยังไงจริงๆเราก็ก็ก็อาจจะมีกลัวกลัวแฮวบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับถ้าแคสซอนในความเป็นแอตตรงไหนผมว่าเขา ทคแคร์คนอื hmm. ่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเ,เราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก mm hmm. จนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับเป็นยังไงกันในละครมันเกิดในกองถา่ายนะครับสำหรับเราเออผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทําแล้วพี่เขาส่งส่ง ส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆค,คุยค่อยๆอ,อะไรอย่างเงี้ยวิธีการสื่อสารที่ทําให้คนรู้ตัวว่าเออเริ่มมีความสนใจในตัว,วเขาเนิ่งใช้ทำยังไงอ,อ่ก็บอกตรงๆเนี่ยไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกตรงๆค,คือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับ ชวนชวนพี mm ่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับต้องานาน้องพี่ใหม่ก่อนไหมมีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องพี่เขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องพี่เขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วเราด้วยสนิทกันเราคิดว่าก่อนก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กันตอนที่เรารู้จักตอนนี้นะตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนเลยครับเพราะอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนพึ่งจากก่อนงานคุณพ่อได้ได้ได้ไม่นานมีบอกแน่นอนครับ<อ>มีบอกแน่นอนคร<อ>ับ ตอบเบาๆหรือไงก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริงคืตอบตามความรู้สึกใช่แต่ว่าความรู้สึกแรกๆพอครั้งแรกพอออกงานก็ก็คุยกับพี่ยำเรื่องนี้ได้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนเรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นยังไงบ้างฮะโดนออกอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทําให้ทุกคนยิ้มได้อย,อย่างเรื่องของมองรักต่กวัมีอะไรจะบอกไหครับมองยังยไง<ห>บ้าง,างผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะไวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว หรือว่านนตัวตรงนี้ไนมครตับตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณวินาทีนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีกําแพงนั้นเหลือแล้วสถานวันนี้ก็คือไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง ครับคือตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสอง,งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คําว่าแฟนนะครับเพราะว่าบังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสําคัญเรื่องเรื่อง,เร,องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คําว่าแฟนขึ้นมาเนี่ยระยะเวลาระหว่างคําว่าแฟนไปจนถึงคําว่าภรรยาเนี่ย ติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่านุ่นโยแผนตาขนาดนั้นเลยเหรอลูกแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เราโตโตกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะใช้เวลากันนานขนาดนานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผมโอเคอย่าขยายคำนี้โอเครแค่นี้พอคือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนุ่น ไม่ผมว่าไม่ไม,ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอิกเกลอกอะไรมากมายเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกันแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนพบกันเร็วเลยอันนี้พี่พี่คารับรู้ด้วยใช่ไหมเออคนรับรู้เยอะนะครับก็ก็อย่างครับอย่าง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 ครับแต่แต่อย่งหลายๆมเมต์ช่วงเวลาที่ผ่านมคนประทับใจ ช่วงงานกันช่วงานต่อมาแรู้สึกว่าเราอยู่คอเป็นกำลังใจและช่วยทุกอย่างคุณพี่ยังไงบ้างคนพี่แอนบกำลังใจที่แท้จริงครับก็เราก็แค่ทําในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทําเราขอแค่เอยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะอจะเป็นญาติเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือ เราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ย,ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจงใกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ตในคตเบรยมองว่าตรงนี้คือรักแท้ที่สุดได้ตรงนี้